แต่พอดีตื่นเช้ามาเจ็ดโมง
ข่าวพึบพับเลย
เห็นขึ้นฟีดอันนี้ขึ้นมา
อ่า
ผมก็เลยให้ทีมงานเนี่ยติดต่อแล้วก็เปลี่ยนเป็นเรื่องนี้ทันที
โอเค
นะครับผม เลยอยากให้พี่บีเล่านิดหนึ่งเรื่องของความเชื่อต่างๆนี่ฮะ
ไม่มีเรื่องอะไรเล่นกันแล้วเลย อ่า
ก็ว่ากันไปนี่เขามีพี่กงพิกัดเช็ดพิกัดด้วยนะว่ามีพิกัด
มีเพียบเลย
เต็มที่เลยเนี่ย
นี่สงสัยจะฮิตใหม่มั้งเนี่ยคือฮิตแต่ละอย่างนี่แบบ
อ่า
อ่าใครจะเชื่อแล้วแต่เหมือนกัน
ครับผม
เราไม่มีหน้าที่ไปขัดความเชื่อใครแต่ว่าอาจจะอยากให้ศึกษาให้ถ่องแท้ดีๆก่อนเนาะ การที่เราจะไปไหว้ใครสักคนหนึ่งครับเหมือนเรากำลังแบบน้อมตัวลงไป บอกว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะอยู่สูงกว่าเรา
ครับ
อย่างเงี้ยเนาะ ผมรู้สึกไม่ตะขิดตะขวงใจที่จะไหว้อะ
ก้มกราบได้แบบอย่างสนิทใจ
เออเรากราบได้เต็มที่ว่านี่คือสิ่งที่เราเทิดทูนเอาไว้ ใครไม่เทิดทูนแล้วแต่ แต่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเลวร้ายอ่ะ ถูกไหมมันมีแต่เรื่องราวดีๆก็โอเค ครูกายแก้วคือใครอ่ะ บอกว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เอามาจากไหนวะ ไม่มี อันนี้เราพูดกันตามข้อเท็จจริงก่อนนะ
ครับ
ใครจะเถียงว่ามีเอาหลักฐานมาก็มันไม่มีอ่ะ ในภาพศิลาจารึกทั้งหลายแหละก็ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่คือไม่ใช่อ่ะ เออที่เป็นรูปลักษณ์ที่มันเหมือนมีปีกก็ไม่ใช่อ่ะเขาถือพัดถือเป็นแส้ ก็เป็นแบบเป็นพราหมณ์คนหนึ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปตามนี้ก็มันไม่ใช่อ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ว่านะถ้าบอกว่าผมด้อยข้อมูลก็แล้วแต่ เนาะแต่มันไม่ใช่อ่ะ ย้อนกลับไปถ้าคุณเป็นนักโบราณคดีที่แท้จริงที่แท้ทรูหรือเป็นนักประวัติศาสตร์ที่แท้ทรู ลองไปสืบค้นดูว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นับถืออะไรก่อน
อ่าในช่วงนั้นเนาะ
ใช่เอาแบบมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะไม่ใช่เมคขึ้นมาเองนะ
ครับผม
เออตั้งแต่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็ได้อะพระเจ้าชัยวรมันที่ห้า นับถือใครอ่ะ สมัยนั้นน่ะยังเป็นพุทธศาสนาอยู่นะ
ครับ
พอหมดพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแล้วอ่ะเพราะพระเจ้าชัยวรมันที่แปดเนี่ย พุทธศาสนาถูกทำลาย
อืม
ว่ากันไป แต่หลักฐานที่ค้นพบเนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย นับถืออยู่สองเรื่อง หนึ่งปรัชญาปารมิตา เป็นสูตรมหายาน
ครับ
สูตรเรื่องเป็นพระแม่มารดาของเรื่อง พระพุทธเจ้านู่นนั่นก็ว่าไปปรัชญาปารมิตานี่คือสิ่งที่หลักฐานค้นไปพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยนับถือมาก
ครับผม
สอง พระไภษัชคุรุพระพุทธเจ้า
เป็นพระประธานวัดพระบาทน้ำพุนี่แหละใช่ไหมฮะ
เนี่ยองค์นี้แหละ
อ่า
เราเรียกกันว่าพระหมอยาเนี่ย
ครับ
พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยนับถือมากๆทำไมถึงนับถือลองไปขุดค้นหาเองนะ และในสมัยนั้นก็มีครูรู้หรือมามีครูบาอาจารย์ที่สืบได้ว่ามีตัวตนจริงๆและเป็นที่เคารพนับถือตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ห้ามีอยู่คนหนึ่งชื่ออะไรเดี๋ยวนะกาละกับกาอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันมีคนหนึ่งแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง